พาไปดูเหตุการณ์ที่หาดใหญ่นะคะมีผู้ชายกับผู้หญิงเขานั่งรถเก๋งกันมาเป็นแฟนกันนะผู้หญิงเป็นคนขับแฟนหนุ่มก็นั่งมามาถึงทางข้ามทางรถไฟไม่มีไม้กั้นไม่เห็นรถไฟรถไฟพุ่งชน
อืม ครับ อา
แต่เขาเจ็บเล็กน้อยเอง
อ๋อเหรอ
บาดเจ็บนิดเดียวอะค่ะแต่ดูสภาพรถสิ
โอ้โฮ
เนี่ย
โอ้โฮรอดมาได้นี่โชคดีมากนะ
นั่นนะสิเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
ตำรวจสภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุรถไฟขบวน 950 ประดังเบซาหาดใหญ่ชนรถเก๋งนะคะขณะที่ขับข้ามทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นที่อำเภอหาดใหญ่นะคะตำบลพะตงเคราะห์ดีจริงๆคนในรถเก๋ง2คนเจ็บเล็กน้อยค่ะแต่รถเนี่ยพังยับเลยรถไฟก็เสียหายเล็กน้อยตรงหัวรถจักรนะคะผู้โดยสารบนรถไฟทั้งหมดปลอดภัย
ครับ
นายวศินทร์มโนชีพอายุ27ปีนางสาวสารินีสังวรรณรัตน์อายุ27ปี2คนนี้เป็นแฟนกันนะคะตัวผู้หญิงเป็นคนขับค่ะเป็นรถเก๋งซูซูกิขับมาตามถนนพื้นที่หมู่1ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพอมาถึงจุดนี้เป็นทางข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้น นายวศินทร์ก็ให้แฟนสาวที่นั่งมาด้วย มองซ้ายมองขวาว่ารถวิ่งมาหรือเปล่าแฟนสาวบอกไม่มีก็เลยขับข้ามไปเลยรถไฟขบวน 950 ประดังเบซาวิ่งมาด้วยความเร็วจากทางด้านซ้ายก็ชนเข้าอย่างจัง
อืม
รถเก๋งกระเด็นไปข้างทางแล้วก็พังยับอย่างที่เห็นโชคดีทั้งคู่เขาเจ็บแค่เล็กน้อยเองนะคะ
ครับ
ส่วนขบวนรถไฟก็ได้รับความเสียหายอย่างที่บอกนะคะเราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเป็นถนนข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้นจริงๆมีแค่ป้ายมีสัญญาณไฟเตือนบริเวณโดยรอบยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่เลยนะคะจากเหตุการณ์นี้มีชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนรถไฟอะไรแบบนี้ค่ะ นายวศินทร์เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเขากับแฟนขับรถมาบนถนนแล้วก็พยายามมองรถไฟแล้วนะแต่มันเหมือนกับมีต้นไม้บังตาค่ะ
อืม
ฝั่งซ้ายเนี่ยต้นไม้บังมองไม่เห็นเห็นอีกทีคือรถไฟจะชนอยู่แล้วอ่ะก็พยายามถอยนะแต่ไม่ทันทำให้รถไฟพุ่งชนนะคะแฟนสาวช่วยมองก็บอกไม่เห็นเหมือนกันทั้งคู่บาดเจ็บเล็กน้อย
ครับ
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะก็แฟนสาวกลับบ้านได้แล้วเรื่องคดีความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนผู้ประสบเหตุเพิ่มเติมอย่างละเอียดหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
คืออาจจะโชคดีตรงที่ถูกชนแล้วรถกระเด็นไปไง
ใช่ใช่
หลายครั้งที่ถึงขั้นเสียชีวิตกันหรือว่าเจ็บหนักก็เพราะว่ารถเนี่ยจะบี้แบนอยู่ตรงรางรถไฟ
นะคะ
นะครับ